ณะคุณอนันต์นะฮะคณะที่ดูแลเรื่องนี้คือคณะของใครของอาจารย์คณิตนะฮะอันนั้นจะมีส่วนปองดอง
คือผมผมผมเชื่อว่าท่านนายกอนันต์ก็คงก็คงคุยกันในหมู่คณะกรรมการด้วยกันเอง
อ่า
แล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่เป็นนักการทูตก็อดีตทูต
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ผมก็เก็บฟังเสียงของนานาชาตินะ
คือการสร้างบรรยากาศตอนนี้ก็สำคัญว่าถ้าถ้าไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยนานาชาติก็จับตาดูอยู่
ไม่ทราบ คุณอนันต์เนี่ยเคยทำวีรกรรมครั้งหนึ่งจำได้ไหมฮะ ตอนปฏิวัติพลเอกชาติชายชุนหวัน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ตอนนั้นคุณสุจิดา
อ่าคุณสุจิตาปฏิวัติโดยพลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์ให้คณะรัฐมนตรีของคุณชาติชายขึ้นเรือบินเสร็จแล้วก็ไม่ให้เครื่องบินขึ้น จับไปไว้ในเกสต์เฮาส์ในกองทัพอากาศนะ House Arrest อ่ะแบบองซานซูจีอ่ะขังอยู่ในบ้านแล้วก็แต่งตั้งคุณอนันต์เป็นนายก
คุณอนันต์เป็นนายกแต่คุณอนันต์เนี่ย
สิ่งแรกที่คุณอนันต์ขอนะฮะ
ฮะ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะว่าต้องปฏิบัตินะไม่ปฏิบัติเขาก็ไม่รับเป็นนายกนะฮะคล้ายๆกันคือปล่อยคุณชาติชายนะฮะ อ่าแล้วเป็นไงฮะสถานการณ์ตอนนั้น
แล้วเขาเขาเขาเป็นคนที่มีอิสระในความคิดและปฏิบัติของตัวเอง
ปาเรือถามว่าแล้วเป็นไงตอนนั้นสถานการณ์ดีขึ้นไหม
คนในสายตาของ
ดีขึ้นทันทีเลยนะฮะ
ต่างชาติก็ก็ก็โอเคในในในประเทศก็ดีใช่ไหม
ไม่ต้องต่างชาติคนไทยก็โล่งอกเลยนะฮะเพราะเวลาพลเอกชาติชายตอนนั้นคนก็ไม่ได้รังเกียจนะ
ค่ะ
ผมผมคิดว่าความคิดเห็นของคุณอนันต์และคณะกรรมการคราวนี้เนี่ยรัฐบาลต้องฟังเลยล่ะรัฐบาล
ไม่ใช่ไม่ชอบเขาชอบซะอีกนะ อ่า ครับ
มีน้ำหนักนะคะ
ต้องฟังเลยล่ะ
อ่า
ค่ะ
คือถ้าฟัง
เพราะคนกันเองอ่ะคนกันเองคนรักใคร่กันเองอ่ะ
มันมันไม่ใช่แค่ฟังแค่นั้นเองนะฮะ
ต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติ นะฮะถ้าปฏิบัติก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าไม่ปฏิบัติ
ถ้าฟังเสียงจากรัฐบาลตอนนี้ค่ะพี่หว่อง
ใช่ไหมถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยคุณอนันต์จะเหลือราคาอะไรผมได้ยินวันนี้คนในพรรครัฐบาลเป็นคนพูดเองนะฮะ
แต่แต่ ฮะ
พรรคของคุณบรรหารศิลปอาชาเป็นคนบอกว่าถ้าหากว่าสิ่งที่คุณอนันต์ขอให้ยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลไม่ทำ
รัฐบาลไม่ทำคุณอนันต์จะไร้ราคาทันทีนะ
คือคือคุณบรรหาอาจจะพูดอย่างนั้นถ้าคุณบรรหาจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าคุณอนันต์ก็มีทางออกของตัวเองเหมือนกันคุณอนันต์บอกว่าถ้านักข่าวถามเลยบอกว่า
อ่า ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่ปฏิบัติตามท่านจะว่าไงบอกผมก็
อืม
ค่ะ
ทำงานของผมต่อไป
อ้าว
ก็เป็นข้อ
คือคือ
แล้ว
เสนอ
พูดโดยมารยาทแต่ผม
นั่นเดี๋ยวคุณแจ๊
ค่ะ
ผมยังเชื่อ
บอกว่าอ๋อถ้าไม่ตามผมก็ไม่เป็นคณะกรรมการงั้นเหรอ
แต่ผมเชื่อผมเชื่อว่าถ้าหากว่าคนรักใคร่กันเองแล้วคนที่มีเครดิตมีต้นทุนทางสังคมแนะนำขนาดนี้เนี่ย
อ่า ฮะ อ่าแล้วทำไม
ต้องฟัง
นายกต้องฟัง
แล้วยังตามมาอีกหลายเรื่องนะฮะบดินทร์วัชโรบลเนี่ยนะเออเป็นคนแรกนะที่ฟ้องนะฮะว่าเขาคือผู้เสียหายกระสุนยังอยู่ในไส้เขานะ
นักข่าวอิสระ
อ่านะครับอิสระหรือจะเป็นน้องคุณลีลาวดีก็แล้วแต่ละแต่ว่าเป็นคนแรกที่ฟ้องนายกอ่ะใช่ไหมที่คุณใช้กำลังสลายพวกเขาทำให้เขาบาดเจ็บเก้าสิบคนล้มตายใช่ไหมฮะบาดเจ็บพันกว่าคนแล้วก็ล้มตาย
ยังไม่ได้ผ่าตัดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ติดตามเพราะว่าฟังจากรัฐบาลเนี่ยมีท่าทีจะยกเลิกภายในสิ้นปีนี้
และนัดไต่สวนศาลรับฟ้องด้วยนะฮะ ที่สำคัญศาลรับฟ้องด้วยนะฮะอะไรนะ
พี่หวังว่าเร็วไปไหมหรือช้าไปไหมคะ ถ้ายกเลิกพรกฉุกเฉินภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเร็วหรือช้าไปไหมคะพี่บุ๊คถ้าฟังจากรัฐบาลเนี่ย
ช้ามาก ช้ามาก
คุณอนันต์พูดเมื่อวานให้ยกเลิกสิ้นปีนี้เหรอ
อาจารย์ปณิธานออกมาบอกวันนี้ช่วงบ่าย
เขาใช้ก็บอก immediately เลยนะฮะยกเลิกเร็วที่สุดเลยนะฮะทันทีได้ยิ่งดีนะ
ค่ะ ก็ลองติดตามดู
อ่าโอเค
ครับครับ
นะคะ
ถามพี่หว่องนักนิเทศศาสตร์หน่อยว่าทำไมถึงตอนนี้กระแสที่ปฏิรูปสื่อมันมากมายมหาศาล
ฮะ นะฮะอ่าเพราะรัฐบาลก็เป็นโทษไงว่าสาเหตุอย่างหนึ่งของการที่เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ยึดสนามบินยึดทำเนียบมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่ราชประสงค์เนี่ยส่วนหนึ่งมีการใช้สื่อเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองอันนี้เราไม่ปฏิเสธ
นี่สื่อนี่ไม่หมายถึงสื่อไหน
อ้าวก็สื่อไหนก็ใช้โทรทัศน์เนี่ยเคเบิลไม่เหรอเอ
อ่า
เอส ที วี ใช้โทรทัศน์ พี ที วี
อ่าต่อต่อ
และยังใช้อินเทอร์เน็ตอีกใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย ใช้แบบนี้มันไม่ถูกหลายคนก็มองนี่มันไม่ใช่สื่อหรือว่านี่มันเครื่องมือทางการเมืองชัดๆใช่ป่ะถ้าคุณทำตัวเป็นสื่อนะในต่างประเทศทั่วโลกก็ไม่มีเขาก็ต้องเสนอตามเนื้อผ้าใช่ไหมทีนี้เขาก็บอกเขาจะปฏิรูปตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งเอาอาจารย์นิเทศศาสตร์จุฬาเป็น หัวหน้าคณะใช่ไหมเป็นประธานคณะกรรมการเสร็จแล้วนายกไปเดินสายพบสื่อตรงนี้ผมก็เลยสงสัยว่าตกลงจะใช้คณะกรรมการนำร่องในการปฏิรูปหรือว่านายกจะปฏิรูปเองเพราะว่าสื่อที่เป็นปัญหาทุกวันนี้นะฮะ สื่อเคเบิลเคเบิลนะก็ส่วนหนึ่งแต่สื่ออีกส่วนหนึ่งก็คือโทรทัศน์นะ
คุณมองมองว่าเป็นสื่อของรัฐ
โทรทัศน์นี่เป็นของรัฐบาลนะฮะก็ไม่ได้ยินเหรอเขาไปพบพวกหนังสือพิมพ์มติชนเขาไปด้วยตัวเองนะฮะ
ค่ะ
อืม
ไปไทยรัฐไปด้วยตัวเองใช่ไหมเสร็จแล้วออกมาก็บอกแล้วสื่อที่เหลือนายกจะว่ายังไง
เมื่อวานนี้ไทยรัฐอืม แต่ผมว่า
นายกบอกทันทีเลยนะ
ไอไอเดียไอเดียนี้อาจจะเป็นไอเดียคุณองอาจมั้ง
มากำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังที่หนังสือพิมพ์เนี่ยไปพบกี่ฉบับก็แล้วแต่แต่พอถามสื่อที่ที่เหลือเขาบอกโทรทัศน์ก็จะเชิญมาทั้งหมดเลยมาพบผมทีเดียว
ค่ะ
เห็นไหมทำไมไม่ไปพบโทรทัศน์บ้างอ่ะ ใช่ป่ะ
คุณบอกให้เหตุผลว่าอะไรถ้าที่ที่ไปพบสื่อเดียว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 เป็น
อ่า ก็
very exclusive ใช่ไหม
เออใช่นะเนี่ยไทยรัฐมติชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เพราะพวกนั้นเขายิ่งใหญ่นะคุณไปแตะต้องอะไรเขาไม่ได้ใช่หรือ
ค่ะ
หมายเขา
เปล่า
คือเขาไม่อยู่ใต้อานัตเขาเขาไม่อยู่ใต้อานัตของรัฐบาลไงแต่ว่าสื่อโทรทัศน์เนี่ย
คุณต้องไปพึ่งเขา เออ อ่า
ต้องถือว่าเป็นใช่ไหม
เห็นไหมเออก็สื่อโทรทัศน์ก็พูดง่ายคือเขามารอดูว่าจะฟังคำสั่งจากรัฐบาลว่ายังไง
แต่จากการที่สื่อมวลชนประชุมกันเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกร้องกลับไปเหมือนกันก็คือปฏิรูปสื่อด้วยแต่ว่าสื่อที่รัฐควบคุมที่พี่หว่องพูดถึงเนี่ยก็ต้องปฏิรูปด้วยเหมือนกันอย่างล่าสุดที่คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์ออกมาพูดว่าก็จะมีพื้นที่ให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้มาออก
ครับ อ่า
เอ็น บี ที ละ
เออผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ปฏิรูปสื่อนะคือแบ่งสื่อให้คนอื่นเขาใช้บ้างเพราะคุณใช้คนเดียวมาโดยตลอด
เพราะว่าถ้าหากว่า มีช่อง มันมันก็
แล้วใช้ทุกช่องเลยนะฮะ
ไอการให้โอกาสก็คือการปฏิรูปคือเปลี่ยนแนวทางการทำงานอะปฏิรูปอะปฏิอะนั้นก็ต้องกลับไปอีกด้านหนึ่งอ่าใช่ไหมผมว่า
ก็คือปฏิรูปไปเรื่อยๆค่ะ ปรับไป
ก็ก็ต้องดู
ผมว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดี
ก็กลัว กลัวว่าจะมีแต่พูดนั่นเองเพราะว่าทางฝ่ายเพื่อไทยเขาก็บอกว่าพูดมาหลายอาทิตย์แล้วนะจนป่านนี้ยังไม่ได้เห็นผลเลยว่าพวกเขาจะได้ไปพูดเมื่อไหร่เวลาจะเป็นยังไงและใครจะเป็นพิธีกรรายละเอียดยังมีเยอะนะอันนี้ก็โอเคแล้วเรื่องปฏิรูปสื่อถ้าถามจริงเถอะว่าปฏิรูปสื่อเนี่ยตกลงเราจะทำอะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เรื่องปฏิรูปสื่อนี่มันมีสองอย่างนะคือปฏิรูปพวกก็เรียกว่าพวกฮาร์ดฮาร์ดแวร์ใช่ไหม
ค่ะ
คือปฏิรูปตัวสถานีพวก คลื่นอะไรต่างๆกับซอฟต์แวร์ก็คือคนที่ทำข่าว
กับซอฟต์แวร์
ค่ะ
คนที่อ่านข่าวคนที่ทำรายการ
แต่มีบางคนบอกว่าการปฏิรูปสื่อที่ทำได้เร็วถ้าหากว่าทำโดยรัฐบาลถ้าในกรณีที่ทำโดยรัฐบาลก็คงต้องเป็นสื่อภายใต้อานัตของรัฐบาลนะครับ
ใช่ไหม อ่า
ค่ะ
ผมว่าหลักการที่ น่าจะทำได้ไม่ยากนะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยอย่าไปยุ่งกับสื่อมาก นะอย่าไปใช้อำนาจในการไปสั่งสื่อให้มากคืออยู่ห่างๆสื่อไว้นะปล่อยให้เขาเป็นอิสระในการดำเนินการ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าถ้า ถ้าคุณบอกพูดอย่างนั้นผมว่า
เพราะถ้ายิ่งคุณไปสั่งเขามากนะบางส่วนอาจจะปฏิบัติตามคุณนะแต่บางส่วนมันจะต่อต้านนะ
ครับ
ยกตัวอย่างผมเห็นโทรทัศน์รายการข่าวโทรทัศน์ช่องหนึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะปกติเนี่ยเขาก็จะเข้าข้างรัฐบาลอยู่แล้ว แต่วันสองวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะมีข่าวกรณีคุณก่อแก้วพิกุลทองแล้วก็แกนนำที่ไปขึ้นศาลคุณก่อแก้วไปขอที่จะบันทึกเสียงเพื่อหาเสียงนะโทรทัศน์ช่องนั้นทางด้านที่เขาพูดเนี่ยคุณวีระก็ดีคุณอะไรณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ดีไม่มีภาพคนเหล่านั้นเลยนะ
ค่ะ
มีภาพแต่ก่อแก้วพิกุลทองคนเดียว ชูสี่นิ้วชูสี่นิ้วผมก็ไม่เข้าใจนะเออว่าไอ้คนไอ้คนอ่า
คือคุณบอกดูว่าเจตนาว่าจะใบ้หวย
ไม่คนตัดต่อภาพเนี่ยหรือคนทำข่าวเนี่ย
ให้เวลา
ต้องเลือกอะไร
เห็นใจก่อแก้วหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะจริงๆเนี่ยภาพมันควรจะต้องเป็นภาพวีระภาพณัฐวุฒิซึ่งอาจจะดังกว่าก่อแก้วใช่ไหมฮะมันแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนในสื่อเนี่ยบางส่วนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาล
อืม
ใช่ไหม
คือผมว่าพอถึงพูดถึงปฏิรูปสื่อที่คุณบอกว่า
อ่า
พูดถึงฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อันหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามคือ
ครับ
ต้องสร้างจรรยาบรรณของคนทำข่าวไม่รู้ว่าแม้กระทั่งผู้ประกาศเราเอง
อ่า
ค่ะ
ต้องต้องมีอิสระและมีความเป็นกลางเป็นอย่างยิ่ง
อ่าในฐานะเป็นผู้ประกาศคุณเป็นผู้ประกาศถามว่าตอนนี้คุณบกพร่องจรรยาบรรณอะไรบ้าง อ่า ผมว่าไม่มีนะ
จะให้เรามาตัดสินตัวเองยากนะพี่หว่อง
ส่วนน้อยเลยนะฮะ มันไม่ใช่ตัดสินเองผมว่าคุณก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
แล้วคนที่ทำงานในวงการสื่อในเมืองไทยเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วใช้ได้เลยจรรยาบรรณไม่ต้องสอนกันน่ะรู้ความพอดี
ค่ะ